สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็กลับมาพบกับ Uncharted โอเคมาต่อเลยนะครับ หลังจากที่ Drake กับ Sully ได้เจอกับเรือใหญ่ เรือยักษ์เนี่ยนะครับ เรือโบราณนะครับ พอดูจากลักษณะแล้วนี่ก็ คงจะเก่าพอสมควร เก่าแน่นอน แล้วเข้าไงวะเนี่ย อืมไปทางไหนวะ อ้าววายวายสนุกเลยกู เฮ้ย เอาอะไร Sully ไปยืนตรงนั้นวะ อ๋อเขาให้ขึ้นไปป่ะวะ ไม่ได้เล่นนานลืมเลย อ๋อไปว่ายน้ำเล่นมา Sully ไม่ลงไปว่ายด้วยเหรอ ยืนงงยืนงง โอ้โหโดนนี้แล้ว โอ้โหเสียงตายอีกแล้วครับ ชิบหาย กำ ทำอะไรไปวะเนี่ย โอ้ยตายหนึ่งนาทีหมดไปกับ วิ่งรอบเรือนะครับ สรุปพี่แกให้ทำอะไรวะเนี่ย เข้าไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมันเข้ายังไงวะ หรือมันให้ขึ้นตรงนั้นถูกแล้ว ไอ้แซดลี่มึงก็บอกกูหน่อยดิไปไงวะ ไม่บอกเลย เงียบอย่างเดียว ผมคิดว่าตรงนี้แหละถูกแล้วนะ ใช่ป่าวะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมาเสียงตายเล่น ตายตาย เดี๋ยวขอตัดไปที่ผมหาทางเจอแล้วกันนะครับแบบว่า เสียเวลาท่านผู้ชมมาก
Looks like you're gonna have to monkey across those cliffs to get into the U-boat.
ดูเหมือนว่า มันต้องว่ายอ้อมมาครับ คือรู้สึกว่ามันจะ มันจะไม่ได้ให้เราขึ้นไปบนเรือตรงๆนะครับ ผมเข้าใจผิด ไม่ได้เล่นนานครับลืม มันจะให้เราสวมวิญญาณทาซานกัน เฮ้ย โอเค อันนี้เป็นเถาวัลย์นะครับ มันสไตล์ทาซานนะครับ เอ้ย โอ้โห โอ้โห แม่งที่ เฮ้ย what the ดูเหมือนจะเจอบั๊กหรือยังไงนะครับ สุดยอดมากเมื่อกี้แม่ง teleport teleport ไปไหนไม่รู้เมื่อกี้ สุดยอด เสียเวลาจริงโอเค ต่อ เอ้ย เอ้า ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆไว้ อืม ฮึบ เย็นไว้ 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 โอ้โห กูยังมองไม่เห็นเลยมึงจะไปเกาะตรงไหน เออใจใจเย็น เฮ้ย มึงเป็นไร มึงเป็นไร ใจเย็น เย็นก่อนเดรก เย็นก่อน แหม่มันมีร่องพอดีจริงๆเลยนะเนี่ย อึ๊บ อืม เย็นไว้ เย็นไว้ เวิบ โอ้ย ตกใจ นึกว่า นึกว่าตก นึกว่าตก ขึ้น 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 วับ
Hey, watch yourself up there. It's a long way down.
โอเค ไอ้ซัตลี่ก็วิทยุมาสั่งการนะครับ ตามเคย มันไม่ทำอะไรหรอกนั้น ยืนเดินตามอย่างเดียว เอ้า ไปไหนต่อวะ เฮ้ย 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 แม่งเสียงแล้ว เสียงแล้ว เฮ้ย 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 ตกใจ ตกใจ โอเคนะครับ เราก็ มึงให้กูทำอะไรต่อเฮ้ย อ่าใจเย็น อ่า รู้สึกรู้สึกอ้อมไกลเหลือเกินกว่าจะได้ขึ้นบนเรือ รู้ไปโลกไหนมั่ง
Nate, you should be able to drop right down into the U-boat from there.
เออมึงไม่ต้องบอกหรอกกูรู้ เมื่อกี้ไอ้ซัดเล่บอกครับว่าให้ให้ลงตรงนี้เออ ไม่ลงตรงนี้กูจะลงตรงไหน
Nate, when was your last tetanus shot?
อะไร
Oh, that's funny.
โอเคนะครับเราก็เจอทางลงมาแล้ว
Okay, I'm in.
What do you see?
Something nasty happened to these guys.
เป็นเรือ ดำน้ำนะวะเข้ามาอย่างนี้
There's blood everywhere. And soup.
What?
Yeah.
ตรงนี้มันก็จะเดินเอื่อยๆนะครับ เราก็มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในเอาเปิดสิ เอาหมุนนั่นนะหรอก
Ugh. Yeah. Yeah. Ugh. Huh. Now where'd you get this, my decomposing friend? I think the trail just got warm again.
โอเคเราไปต่อ
How so?
Well, I just met a guy with pockets full of Spanish gold. Only the coins are stamped with a mint mark I've never seen before.
อ๋อเป็น เงินเป็นเหรียญของ Spanish นะ ครับของประเทศ สเปน
You're kidding me.
Looks like our German friends had a little secret.
คือเมื่อกี้เด้มันก็บ่นๆว่าแบบไปเอามาจากไหนอย่างเงี้ยนะครับตอนที่มันเจอไอ้ศพเมื่อกี้ ทำไมมืดจัง อ้าวขึ้นขึ้น ตอนนี้เราเข้ามาลึกมากนะครับ ไม่รู้มันจะออก
Cozy.
I'm in the captain's quarters. Get this, he's still here.
What's that supposed to mean?
Ah, it looks like he was killed. Ripped to shreds, actually. Oof, what a way to go.
Yeah, sounds terrible. Check his wallet.
You're all heart, Sully.
Sully บอกให้เช็คกระเป๋าตังค์นะครับ
No
อ๋อไม่ได้
way. You've got to be kidding.
Find anything, kid?
U K two six four two. U K, U K, U K two six four two. Gotcha.
Are you all right?
Sully, you're not gonna believe this.
Try me.
I think I found our missing page.
You're kidding.
อ๋อมา
Looks like Drake and our German pals were after the same treasure, and I've got the map that's gonna lead us right to it.
เล็กเจอนี่ ครับ หน้าที่ หายไปในไดอารี่
Nate, this better not be another wild goose chase.
นะ
We've got to get something out of this trip or...
Or what? Sully? You there? Sullivan?
อยู่ดีก็ขาดการติดต่อกับ Sully ครับ เราก็ต้องออกไปหาว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว Sully มันทำวิทยุตกน้ำ มันคงไม่โง่ขนาดนั้น โอ้โห
That's probably bad. Here we go.